ที่จะเข้าชมงานต้องนำบัตรประชาชนและผ่านการเข้ามาร่วมในงานนี้ต้องผ่านการฉีด
ของใช้ หรือว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปจังหวัดอ่างทองค่ะ
ขอต้อนรับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองครับ
ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการนะคะ ผู้ช่วยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับต้อนรับท่านสื่อมวลชนรวมถึงแขกที่มีเกียรติทุกท่านแล้วอยากให้ท่านได้เล่าสักนิดหนึ่งครับถึงภาพรวมการจัดงานของเราใน
โพธิ์ทองสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็ทางแต่สำหรับในประมาณจากกระทรวงวัฒนธรรมมายกระดับการจัดงาน
ครับ
นะจากระดับ พื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยขึ้นเป็นงานเทศกาลประเพณีในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาคต่อไปนะกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เริ่มงานตั้งแต่ประมาณ 10 นาฬิกาของแต่ละวันนะหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะสามารถมาร่วมงานทั้งในภาคกลางวันนะภาคกลางวันก็มีคือเราก็มี
ครับท่านครับ
การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม
ปลื้มปิติอิ่มเอิบอยู่เลยนะคะ
ครับยังอิ่มเอิบนะครับไม่มีบ่งบอกของความเหนื่อยอ่อนเลยครับ
ไม่บอกว่าเหนื่อยเลยนะคะ ตอนนี้แอบเห็นใดชาติใดท่านคงได้มีโอกาสร่วมบุญณสถานที่
ทางพระบาททางพระบาทขึ้นเลย ทางพระบาทขึ้นเลยครับ ดึงไปข้างหน้าให้ห่มไหล่ครับ ครับข้างหลังดึงครับข้างหลังดึงไปข้าง ดึงให้ห่มไหล่ที่จะ เวียนเทียนนะครับเป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาสังฆบูชา หลังจาก
สัมมาสัมพุทโธ วิ สัมโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิ